สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
ตอนนี้พี่หมวยอยู่ที่หอมนสิการนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่า วันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างคะในในหอมนสิการ
ใกล้เข้าเทศกาลสงกรานต์ครับพี่หมวยครับอยากจะบอกว่าหอมนสิการปีนี้จัดใหญ่เล่นใหญ่ครับผมก็
รถใหญ่ยังไงอะ
โอ้โหตรงนี้นะครับจะถูกรังสรรค์เป็นตรีมงานสงกรานต์หมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับธีมงานสงกรานต์จะมีเจดีย์ทรายนะครับ
อืม
จำลองที่ถูกสร้างสรรค์โดยนักเรียนจากจังหวัดสระบุรีมาสรรสร้างเจดีย์ทรายให้ใช่
โอ้โหขนลุกว่า จะดีไซน์เหมือนสมัยโบราณเลยใช่ไหม
ใช่ครับมีตุ่มน้ำสมัยโบราณมีธงสีครับผม
อืม งั้นแสดงว่าคนที่มาในงานต้องแต่งชุดไทยทั้งหมด
ใช่ครับและในช่วงวันดังกล่าวนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับได้มานุ่งโจงห่มสบายครับผมซึ่งเป็นเข้าธีมงานสงกรานต์กันเลยทีเดียวครับผม
อืม อืมซึ่งจัดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
ครับซึ่งเราจะจัดกันวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนนะครับและอีกหนึ่งวันสำคัญมากครับพี่หมวย
คือวันอะไรคะ
วันที่ ยี่สิบ เมษายนซึ่งชาวสระบุรีไม่ควรพลาดครับเพราะว่าหอมนสิการนะครับได้คัดเลือกสาวงามนะครับผมทั่วจังหวัดสระบุรี
ค่ะ ค่ะ
เฟ้นหาสุดยอดเทพีสงกรานต์ครับและรอบตัดสินนะครับก็คือวันที่
อืม
ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
โอ้โห ถึงสิบเก้าเลย
ใช่อยากจะเชิญชวนชาวสระบุรีนั้นมาดูรอบตัดสินเทพีนางงามนะครับผมที่หอมนสิการแห่งนี้นะครับและอยากจะบอกว่าเรามาร่วมแรงร่วมเชียร์นะครับให้กับสาวเทพีนะครับชิงชนะเลิศเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทครับโอ้โห
โอ้โห สุดยอดมาก แล้วคนที่จะสมัครเนี่ย คุณสมบัติต้องต้องต้องเป็นใครอย่างไรบ้าง
ต้องเป็นสาวงามนะครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับหรือทำงานในจังหวัดสระบุรีมากกว่าหนึ่งปีมีใบรับรองและส่งใบสมัครด้วยตัวเองครับผมที่หอมนสิการอ่า
มาสมัครที่ไหนมาที่นี่
มาสมัครที่หอมนสิการใช่ครับผมหืรือเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่เว็บไซต์มนสิการครับผมสามารถนะครับเข้าไปดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์มนสิการครับอ่านรายละเอียดเรียบร้อยและก็เขียนใบสมัครนะครับภาพถ่าย
อ ม
สี่คูณหก นิ้วนะครับแล้วก็ส่งมาที่หอมนสิการครับแนะนำให้มาส่งด้วยตัวเองครับตั้งแต่ที่คุณย่างก้าวเข้ามาคณะกรรมการมองคุณอยู่ครับ
โอ้โห ต้องมาให้ได้เลย เพราะฉะนั้นใครเนาะจะเป็นสาวงาม
ใช่ครับ
อันนี้ถามนิดนึงเนื่องจากเยอะมาก
ครับ
และสาวเทียมได้ไหม
สาวเทียมสาวเทียมโอ้โหเขาตอนนี้กำลังอยากที่จะมี
<laughs>
plan ต่อนะครับสำหรับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เดี๋ยวเราให้ผ่านเวทีนี้ไปก่อนเนาะ
อืม
อาจจะมีเวทีถัดไปนะครับเป็นเวทีนี้ต้องโอ้โห
อืม ขอสุขสิทธิ์ก่อนเพราะจากครั้งแรก
ใช่ ใช่ถือว่าเป็นการงานจัดครั้งแรกแล้วเราก็จัดครั้งใหญ่เลยนะครับผมที่นี่ที่หอมนสิการครับ
อืม ค่ะ อื มก็คือสรุปเลยเนี่ยเอ่อสมัครเนี่ยช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้รับสมัครแล้วนะครับผมก็อ่าช่วงวันที่ สอง มีนาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับผมก็
อุ้ยอีกไม่กี่วัน
ใช่อีกไม่กี่วันเองใช่ครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดใบสมัครแล้วมาส่งด้วยตัวเองเน้นย้ำมาส่งด้วยตัวเองนะครับผม
อีกไม่กี่วัน อืมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ
ครับ
ที่คิดว่ามีคุณสมบัติตามที่ข้าโอ๊ตบอก
ใช่ครับ
คือเป็นคนสระบุรี
เป็นคนสระบุรี
นำหลักฐานนะคะมาที่หอมนสิการเลย
ใช่ ใช่ครับ
เนาะ
อายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปีถึงยี่สิบเจ็ดอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดใบสมัครที่เว็บไซต์มนสิการหรือพิมพ์เข้าไปใน
อืมช่าง <laughs>
เฟซบุ๊กนะครับคำว่ามนสิการนะครับก็ดาวน์โหลดใบสมัครนะครับตรงนั้นได้เลยนะครับดูรายละเอียดการรับสมัครได้ที่ เฟซบุ๊ก เช่นเดียวกันครับพี่หมวย
โอเค โอเคเดี๋ยวพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ คร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ